สอนธรรมะกับสายล่อซื้อ สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ ทำไมผมถึงพูดว่าสอนธรรมะกับสายล่อซื้อ นี่แหละฮะ ธรรมะถ้าไปยุ่งกับ ประเพณีหรือ ความเชื่อของคนอื่นนะฮะ มันก็เป็นดาบสองคมนะครับ บางทีเราก็ไม่เข้าใจว่า ไอ้คนที่เขายิงคำถามมา เขามีจุดประสงค์อะไรนะฮะ ก็เป็นประเด็นไม่จบไม่สิ้นครับสำหรับคน ตื่นธรรมนะฮะ ก็คงจะพูดถึง ธรรมะที่เป็นกระแสแต่มันก็เกี่ยวเนื่องกับ วิธีการสอนนะฮะวิธีการ พูดธรรมะนะฮะ เพราะถ้าธรรมะ มันยังไปวุ่นวายกับเรื่องของ ความเชื่อความอะไรเนี่ย ก็ยากนะฮะถ้า จะพูดธรรมะก็พูดไปเลยนะครับ ไม่ต้องไป ยุ่งกับเรื่องของ ความเชื่อเรื่องของ ศรัทธาที่เขามีกันมาเป็นไม่รู้กี่ร้อยปีนะฮะ จะสอนธรรมะ จะสอนเรื่องแก่นหรือสอนกระพี้อะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าจะบอกว่าดึงคนออก ดึงคนให้คัดคนก็ก็ว่าไปนะฮะแต่ว่า ก็ต้องเข้าใจว่าการคัดคนมันก็ต้องใช้ปัญญาคัดนะฮะไม่ใช่ว่า นึกอยากจะพูดอยากจะอะไรก็ได้นะฮะมันไม่ถ้างั้นมันก็ มันก็จะเกิดประเด็นอย่างนี้แหละฮะ ก็จะเกิดประเด็นเกิดความแตกแยกเห็นไหมครับนี่แหละฮะ การสอนธรรมะมันไม่ใช่ให้คนแตกแยกกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปวุ่นวายกับความเชื่อเนี่ยมันก็จะมีความเชื่อสองฝั่งนะฮะ ถ้าเขายังไม่สามยังข้ามไม่พ้นเนี่ยมันก็ มันก็ยากอย่างนี้แหละฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามันไปขัด ไปขัดใจกับความเชื่อของคนส่วนใหญ่ ก็จะโดนทัวร์ลงเราอาจจะบอกว่า ไม่สนใจใครจะพูดยังไงก็ได้ นะ ก็พูดได้ครับ เพราะท่านยังมี ผู้สนับสนุนแต่วันใดก็ตามนะฮะ ผู้สนับสนุนมันลดน้อยถอยลงนั่นแหละ มันจะเกิด อะไรฮะ ทุกขเวทนาตอนนี้มันยังอาจจะยังไม่เกิดนะฮะ ก็ยังไม่เจอของจริงนะครับ ยังเจอแต่ของปลอมอยู่นะฮะ เจอของจริงเมื่อไหร่นั่นแหละ จะไม่อ๋อนะฮะ นี่แหละฮะ อย่าไปคิดว่า สอนธรรมะแล้ว คนจะเข้าใจหมดมันไม่ใช่นะครับ มันก็ต้องดูที่ว่า สิ่งที่เราสอนเนี่ย มันมี feedback อะไรกลับมานะฮะ สิ่งที่เราสอน ถ้ามันตรงกับความเชื่อมันก็ดีไปนะฮะ แต่ถ้ามันไปขัดความเชื่อของ คนอื่นเนี่ย ต่อให้ท่านอธิบายได้ดีขนาดไหนนะฮะ เขาก็ไม่ฟังนะไอ้ความเชื่อที่มัน ฝังรากลึกมาเนี่ยมันผมบอกว่ามันออกยากนะฮะ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ธรรมะเนี่ย ถ้าไปหลงสมมุติภาษาเมื่อไหร่ก็จบเกมเมื่อนั้นนะฮะ ถ้าไม่เข้าใจว่าสมมุติภาษามีแค่ ใช้นะฮะ ไปหลงเมื่อไหร่เป็นจริงเป็นจังเมื่อไหร่ จบข่าวนะฮะ ผมถึงพูดตลอดว่า สมมุติภาษา สมมุติปรุงแต่ง ใช้แล้วต้องรู้จักสลัดนะฮะ แต่ถ้าใช้แล้วยึดนี่แหละคือเกิดปัญหานะฮะ ทำไมคนถึง เถียงกันรู้ไหมฮะ เพราะความรู้ความฉลาดของท่านเท่ากัน นะฮะ ถ้าอีกคนหนึ่งความรู้สูงอีกคนหนึ่งความรู้ต่ำจะไม่เถียงกันนะฮะ เพราะความฉลาดที่มันเสมอกันนั่นแหละ หรือศีลเสมอกันนั่นแหละข้อประพฤติปฏิบัติเสมอกันนั่นแหละ มันถึงได้ทะเลาะกันนะครับ ถ้าคนที่เขาไม่มี ความเป็นอัตตาตัวตนแล้วเขาจะไม่มาเถียงเรื่องแบบนี้นะฮะ เขาจะหนีเลยนะฮะ แต่นี่เพราะอะไรครับ ต่างคนต่างมีปัญญานะฮะ ต่างคนต่างมีอัตตา มันจึงได้เถียงกันนะครับธรรมะ เพราะฉะนั้น นี่แหละถ้าเราตามอารมณ์ไม่ทันนะใครถามอะไรพูด ใครยิงคำถามมาอะไรตอบเนี่ย ตอบโดยที่ทันไม่เห็นไม่ทันเห็นความคิดด้วยซ้ำไป นะฮะ ตอบก็ตอบด้วยด้วยคำพูดที่หยาบคายอย่างเงี้ย เห็นไหมล่ะครับ ก็เกิดปัญหา พอคิดว่ากูแน่กูเจ๋งนี่แหละปัญหานะ ถ้าท่านไปเจอสภาวะจริงๆเนี่ย เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดนะจะไม่มีนะ การที่จะไปด้อยค่า ประเพณีคนอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมัน มันจะไม่มีนะ แต่บางครั้งบางทีเรา เราจำแค่สัญญามาสอนมันก็เลย เกิดปัญหาเพราะ เราไม่เจอสภาวะธรรมจริงๆนะ เราพูดไปตามสัญญาพูดไปตาม ตำรา นะครับ เมื่อพูดไปตามตำราแล้วก็ติดนะฮะ ติดเป็นสัญญา นะครับ นี่แหละฮะ สิ่งที่ผมพูดตามกระแสมันก็ วนมาอยู่ในธรรมะเหมือนเดิมนะครับ เมื่อไรก็ตามที่เราตามอารมณ์ ความรู้สึกนี้คิดไม่ทันนี่แหละคือปัญหานะฮะ เพราะอะไรเพราะเราสร้างเหตุ เราสร้างเหตุโดยที่เราไม่รู้ตัว เรารู้หมดทุกอย่างแหละ อาริอริยสัจสี่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย พูดได้หมดเนี่ย ขันธ์ห้ามีไอ้นู่นไอ้นี่ รูปนามเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยรู้หมดนะฮะ แต่ไม่รู้จักวิธีละนะฮะ เพราะฉะนั้นธรรมะมันถึงต้อง รู้เพื่อละไม่ได้รู้เพื่อยึดนะฮะไม่ได้รู้เพื่อเอาเนี่ย ทุกวันนี้เราพูดธรรมะกันพูดเพื่อเอาพูดเพื่อยึด แล้วมันก็ไม่จบเห็นไหมฮะทะเลาะกันเถียงกันไม่จบ แทนที่เราจะมา ศึกษาธรรมะธรรมะรู้เพื่อละ เหมือนสิ่งที่พระพุทธองค์ สอน เปล่าเลยนะฮะ นี่แหละฮะทำไมพระไตรปิฎกถึงต้องมี ก็มีเพื่อคนฉลาดนี่แหละนะฮะ จริงๆคนโง่ไม่ต้องอาศัยพระไตรปิฎกเลยนะฮะ แต่เขาสามารถที่บรรลุธรรมได้ง่ายๆนะฮะ เข้าถึงสัจจะความจริงได้ง่ายกว่า คนที่มันฉลาดนั่นแหละ ไอ้พวกที่มันฉลาดเนี่ยมันจะวิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเลยนะฮะ พระไตรปิฎก บาลีทุกตัวต้องรู้หมด เนี่ยฮะรู้ได้ยังไงฮะออกได้ไหมล่ะ เป็นสัญญาออกได้ไหมล่ะเนี่ยแหละฮะ รู้จักพูดเป็นหมดสมมุติปรุงแต่งอย่างนู้นอย่างนี้ ออกได้ไหมล่ะ นั่นนะฮะ ธรรมะมันเป็นเรื่องแบบนี้แหละครับ ธรรมะมันถึงต้อง รู้ให้ทันความคิดรู้จริงๆไม่ใช่รู้แค่สัญญานะฮะ แต่ทุกวันนี้เรารู้อะไรครับรู้แค่สัญญา รู้แค่สัญญาแล้วก็มาสอน มาสอนแล้วก็ยึด พอมีคนพูดผิดนิดนึงขัดใจหน่อยนึงก็เอาละเฮ้ยไม่ใช่นะเว้ย อย่างนี้ไม่ใช่ไม่ถูกอ้าว เป็นซะอย่างนั้นนะครับ ผมถึงบอกไงว่า พระพุทธองค์ถึง พูดไงว่า ขนโคนี่มันมันมากกว่าเขา ผู้คนที่รู้นี่เยอะแต่ผู้ปฏิบัติเนี่ยมีน้อยเนี่ย เนี่ยที่ปรมาจารย์ตั้งมอพูดนะฮะ เพราะฉะนั้น อย่าไปด้อยค่าอย่าไปดูถูกคนที่เขา ฉลาดน้อยหรือว่าคนที่เขา ศรัทธาในสิ่งที่เขา เขาเคยทำมานะฮะ เพราะฉะนั้น เราไปพูดรวมๆมันก็อย่างนี้แหละฮะ มันไม่ใช่ ผิดหรอกสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันก็ถูกกันแหละแต่ ก็บอกกันไงว่า ขนโคกับเขาโค นะ ไม่ใช่ว่า ฉลาดแบบขนโคก็เยอะนะฮะ ไม่ใช่ฉลาดแบบมีปัญญา หลุดพ้นเหมือนเขาโค เห็นไหมครับ ถ้าฉลาดแบบ เขาโคก็สามารถที่จะหลุดพ้นได้ แต่ถ้าฉลาดแบบขนโคก็ นั่นแหละยึดอยู่นั่นแหละไม่จบไม่สิ้นนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยธรรมะมันเป็นเรื่องแบบนี้ครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับนั่นแหละฮะ สอนธรรมะ ถ้าเราตามอารมณ์ไม่ทันก็นี่แหละจะเกิดปัญหา นะครับ บางทีโดนหลอกซื้อโดยที่ไม่รู้ตัวนะ โดนล่อซื้อโดยที่ไม่รู้ตัว เนี่ย แล้วก็ไหลไปกับ ความคิดตามไม่ทันอารมณ์ นะฮะ ตามไม่ทันสังขารปรุงแต่งก็ เกิดปัญหาเห็นไหมฮะ นี่แหละฮะ คลิปนี้ก็คงสั้นๆแค่นี้นะครับเพราะวันนี้ก็ไลฟ์สดมาแล้วก็จะพยายามไลฟ์สดทุกวันนะตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ ทาง YouTube แล้วก็ ทาง TikTok นะครับ คลิปนี้ก็คงสั้นๆแค่นี้ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับสวัสดีครับ